มงคลเมเจอร์ ภูมิใจเสนอ หน่วยพิฆาตระห่ำกู้โลก ให้เสียงภาษาไทยโดยพันธมิตร ภาพยนตร์เรื่องนี้สร้างจากเรื่องจริงของวีรกรรมที่หาญกล้า ก่อนที่พ่อของฉันจะเสีย ท่านบอกว่าสิ่งที่แย่ที่สุดของการแก่ตัวลง คือมันยากที่จะปกป้องสิ่งสำคัญอย่างเช่น เกียรติยศ อิสรภาพ ความยุติธรรม และครอบครัว เหล่านั้นคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เธอมีชีวิตอยู่ด้วยระเบียบ กฎเกณฑ์ ทุกคนต้องตาย มันคือแนวชายฝั่ง คือสิ่งนำทางเธอกลับบ้าน และเชื่อสิ เธอพยายามกลับบ้านตลอดเวลา ทีมซีล 7 การฝึกโดดร่มซานดิเอโก แคลิฟอร์เนีย